สวัสดีครับผมสายเดมิสิกครับเอ่อใครอยากได้กีตาร์เอาไว้เล่นในวงเหล้าบ้างนะครับผม โอเค ผมมี Yamaki นะครับผม YW ยี่สิบ Made in Japan สำหรับใครที่อยากได้กีตาร์เอาไว้เล่นในวงเหล้าหรือจะเอาไว้ซ้อมเอาไว้เล่นในหอพักยังไงก็แล้วแต่อันนั้นของลูกค้า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค Yamaki อ่ะมันเป็นแบรนด์ที่ผมก็ชอบเหมือนกัน งานงานญี่ปุ่นทำกีตาร์ออกมาค่อนข้างที่จะดี คนเล่นวินเทจก็จะรู้จักกันดีนะครับผม ตัวนี้ สภาพก็เก่าก็สวยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผม ก็อาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมตามกีตาร์หลายปีนะครับผมที่สำคัญข้างหลังมันคือไม้ rosewood ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมอ่า ใครอยากได้เอาไว้เล่นในวงเหล้า ก็ได้นะ ลูกบิดผมเปลี่ยนมาให้แล้ว ตอนตอนแรกลูกบิดมันดำมากเลย ผมก็เปลี่ยนลูกบิดเดิมๆมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับผมอ่านี่หัว ตัวนี้ผมจะขึ้นสายให้เป็นสายเบอร์สิบนะครับผมใครอยากได้เอาไว้เล่นในวงเหล้าก็ก็โอเคนะ Yamaki เสียงดีนะ ดีกว่า เอฟ สาม อีก <laughs> นะครับผมลองฟังดู อ่ะเดี๋ยวเรา strum คอร์ดกันดูก่อน ตัวนี้จริงๆอ่ะ อยากให้ใช้สายเบอร์สิบเอ็ดลูกค้าลองเอาไปใช้เลยสายเบอร์สิบเอ็ดใช้ของ d a d i o หายี่ห้อดีๆใช้หน่อยเล่นของแท้เสียงดีมาก อันนี้ผมใช้เป็นสาย standard Gibson ทั่วไปธรรมดาจะเป็นเบอร์สิบถ้าใครอยากจะเล่นแบบไม่เจ็บนิ้วก็ใช้เบอร์สิบตัวที่ผมใส่ให้ก็พอ ถ้าใครอยากจะได้แบบ sound กระพืออ้วนๆหน่อยใช้ไปเลยเบอร์สิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้น่าเล่นมาก Yamaki เป็นกีตาร์ที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะดี ตัวนี้ก็สภาพใช้งานสภาพอยากให้ เผื่อมีใครอยากเอาไปเล่นในวงเหล้าตัวนี้ผมเอาแค่ สองพันห้าร้อย พอ สองพันห้าร้อย นะครับผมรายละเอียดการจัดส่งก็ตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลยค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบนะครับผมก็เหมือนเดิมเก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านผมให้สำหรับคนที่พร้อมมัดจำแล้วก็พร้อมโอนแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆเลยนะ ทักแชทส่วนตัวส่วนใหญ่คนคอมเมนต์มักจะไม่ค่อยทันลองลองเข้าไปดูนะหน้าเพจผมที่ผมลงยามาฮ่าไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยบางท่านคอมเมนต์สนใจเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้ผมไม่รู้เลยทีนี้เขาทักแชทมาเขาบอกว่า ผมเป็นคนคอมเมนต์ก่อน <laughs> คือมันไม่เกี่ยวกันเลยใครทักแชทได้อะคนนั้นจะได้ก่อนการค้าขายเพราะว่าผมอะไม่ได้เอาไปประมูลนะครับผมลงราคาไว้ชัดเจนส่วนใหญ่คอมเมนต์อะผมยังไม่ค่อยตอบเท่าไหร่อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมบางท่านสีหน้าไม่พอใจก็มีนะครับผมคือใครทักแชทมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมโอเครายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผมก็สวยนะกีตาร์สวย มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาก็ตามที่ผมแจ้งว่าเอาไว้เล่นในวงเหล้านะครับผมไม่ได้ซื้อไปเก็บซื้อเก็บกีตาร์อีกมันก็คนละเกรดอีกก็คนละราคาตัวนี้ สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มนะดีกว่าเราไปเล่น เอฟ สาม คุณภาพเสียงจะแตกต่างกันเยอะเลย Yamaki น่าเล่นกว่านะครับผม Yamaki เป็นยี่ห้อที่หลายท่านนิยมเล่นกันเยอะอยู่แล้วในวงการกีตาร์วินเทจนะครับผมโอเคฝากด้วยครับผม สองพันห้าร้อย ครับผมถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมอย่าไปคอมเมนต์ครับเชื่อผมสนใจพร้อมปิดทักแชทเลยโอเคฝากด้วยนะครับผม Yamaki อีกตัวหนึ่ง สองพันห้าร้อย ครับผมฟังไม่ผิดเลยโอเคขอบคุณครับ